นี่ทะเลหมอกครับผม นี่ภูทอกมาแล้ว Good morning ครับผม ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าสี่สิบห้าครับ ริมถนน สาย ยี่สิบเอ็ด เข้าจังหวัดเลยครับผม มีทะเลหมอกให้ดูด้วย ไม่รู้ทะเลหมอกของที่ไหนนะ ของภูทอกหรือเปล่านะ เราจะไปเช้ากันที่ภูทอกเชียงคานครับไปเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ โอเคครับ ไปกันต่อนะครับทุกคน ตื่นแล้วใช่ไหม โอ้โห บรรยากาศทางไปภูทอกครับ ไม่รู้จะมีทะเลหมอกหรือเปล่า แต่ตอนนี้ระหว่างทาง แป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียว ขอถ่ายรูปคลิปแป๊บเดียว แป๊บเดียว จะให้ถือ เอานี่ค่ะ โอ้พ่อเคยมากับแม่ตอนสาวๆ หนุ่มๆ มาครับ มาดูทะเลหมอกภูทอกกัน
ที่คนขับพูดกับ
พูดว่า
พูดพูดกับผมพี่
ว้าว
เขาบอกฉันเห็นว่าเขาเดินไปทางนู้นกันนะ
ใช่ นี่คือทางที่เดินไป แต่นี่มันขาวอยู่ รอมันเปิดก่อน
บอยฉันว่าเธอต้องไปถ่ายตรงนู้นก่อนที่มันเป็นสวย
สวยมากครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับแม่ฟาง
ภูทอกจังหวัดเลย
Good morning ครับ น้องกู๊ด น้องเกลอยู่ที่ไหนภูทอกดูดิ สวยไหมทะเลหมอก
เมื่อกี้เมื่อกี้หนูเห็นนิดนึงนะ
ไป ไปเดินตรงนู้นไป โอ้โห พี่จือเขาชอบเลยปะ ขี่จักรยานเลย
เกงเป็นอะไรอะเป้าเหรอ น้อยเจลเดินตามพ่อมาด้วย
มาดูทะเลหมอกกัน โอ้โห แจมแจม สวยงาม นี่ทะเลหมอกครับผม นี่ภูทอกมาแล้ว
ถูกลงไปไหนละ
เดินไปริมนู้นนู่น
ไหนอะ
ฝั่งนู้นนะ พลอยใครก็ถ่ายอย่างนี้ไปดิ
รอชมทะเลหมอกครับผม ตอนนี้หมอกขึ้นมาฟุ้งปิดครับ รอแดดมาครับ ฟ้าจะได้เปิด
ไอ้คนละ ไอ้คนละ
มันยากกับ
เชียงคานยามเช้า
สวย เขาไปไว
อ่ามาแล้ว
สุดยอดเลยอ่ะ
ไอ้บอย มึงดูลูกพี่เขาด้วย
แถวนี้แหละแถวนี้แหละต้องทำไงต้องหาที่กลับรถก่อน เอาหน้าโผล่มากันเลย โอ้สวยมาก
ไม่ใช่มันต้องวิ่งจากทางนี้แหละ
เออ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขึ้นมา เขาแค่เรียกมา
ถึงแล้วครับผมถนนลอยฟ้าท่าลี่ภูเรือ อู้สวยมาก มาแล้วได้มาแล้วครับ ถนนลอยฟ้าท่าลี่ครับผมโอ้โหวิวสวยงาม แจ๋วเลยเออ มากับน้อง Xpander เอช อี วี ไปปวดทุกคนอะฉันก็ปวด
แม่อันนี้รถที่ใครตั้ง รถที่ใครถ่ายอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวยิ้มหน่อย
พ่อถือไว้ให้หนูก่อน อุ้ย
สวยมากเลย
แค่นั้นแหละไม่ต้องพยายามไปโยกแม่ โอ้ยนี่เดินลงมาไงนี่จะไม่ทันเอง อันนี้ยังสวยนะหมายถึงว่าถ้าวิวนะสูงดีนะ
แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ ไฮตากแลนด์ จังหวัดเลย ก่อนจะเข้าที่พักลานพันดาววิแวะมาชมจุด ด้านบนก่อนน่าจะเป็นจุดสูงสุดของตรงไฮตากนี้นะครับ วิวดีมากๆ สวยมากเลย
ทำไมอะถ่ายรูป
ทำอะไรคะ
อันนี้มัน
เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรมายาลาบเหรอ
ต้นไม้แล้วมันหุบได้นะ
ใช่ไหม
เนี่ย
อืม หุบได้
แม่ แม่
ตรงนู้นก็มี
ดอกนี้มันหุบได้แล้วนะ
วิวดีมาก ไปเกลค่ะ เดินไปหาคุณแม่ค่ะ
แม่เล่นแล้วมันสนุกเนาะ เล่น
คุณแม่ฟังตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ภูไฮตาก
ใช่เหรอ ภูไฮตากเหรอ
จังหวัดเลย
ไม่รู้เหมือนกัน นี่เห็นไหมจังหวัดเลยใช่ไหมคะ โอเค วิวดีมาก แต่ต้น
ทำไมไปถ่ายรูปนี่
แต่ต้นไม้บังไปหน่อยนะ
นี่ด้วย
เดี๋ยวเราต้องเดินไปตรงไกลๆหน่อยครับ
นี่มาถ่ายรูปนี่
จะได้เห็นวิว
แกเสียวนะ
ดอก แม่มาดูนี่
วาง สวยมากครับ ตะกุดครับ งงงอยู่งงอะไรนะ
อืมอยากไปห้องฟ้า
นี่ไงจะถึงแล้วมา จะผ่านหรืออะไรอ่ะ
แล้วสีนี่ไง ดูปาก
แม่เข้ามา เกลเข้ามา เกลเข้ามา เกล
แม่ดูจับตัว แม่เนี่ยมันเลอะ
ดูพี่สาวนะ ดูพี่สาวเขาทำนะ ดูพี่สาวเลย
อ่ะตัวไปดิตัวเองไปดิตัวเองเดินดิ ฉันจะเดินตาม
ไปหาป้าสู้
ไปสู่เดี๋ยวเขาก็กลับแล้ว
อยู่ดีมาก แม่ฟางครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ บ้านภูพันดาว ลานพันดาวแคมปิ้งนะครับผม ดูบ้านกันครับแม่ฟาง วิวคือดี เฮ้ย เฮ้ย ไป ไปดูในบ้านกัน
ไหน
นี่คือเล็กเต็มเลยแม่
มา
โอ้ ว้าว ห้องแจ๋วมาก มีสองห้อง
ไปเอา
ห้องแยก ห้องนอน โอ้โห เยี่ยมเลย
ทำไมแมงวีค่ะ
ด้านนี้ห้องน้ำเหรอฟัง
อืม ยัง
โอเค ห้องน้ำใหญ่มาก ดูวิวทีครับผม อืม
Good morning afternoon สวัสดีตอนเช้า
โอ้โห รวมไปเลยเหรอ afternoon ด้วย ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน ที่ไหนนะเกล ที่ไหนที่เนี่ย
จังหวัดเลย
จังหวัดเลย ชื่อสถานที่ สถานที่อะไรคะ เฮ้ยพูดดังๆดิ
ไฮยา
ไฮตาก
ไฮตะ
เอาไปหาฝามาปิดเลยในห้องไป
มามามา
พ่อกบมันไงเมื่อกี้ โดนอะไรไต่
เดี๋ยวเดินหาพ่อเร็วเร็วเดินมา
ข้าวกับรถป่ะกินป่ะ ว้ายพี่กิน เพราะว่ากาแฟยัง ดูพี่ดิ โอ้ แก้วมังกร มินเป็นน้องแล้วมั้ง
แล้วก็แดดออกแล้วสวยป่ะ
ไปเรียน ใช่ฉันเห็นเธออยู่ เมื่อกี้ฉันอยู่ตรงนู้นใส่เสื้อสีดา ดาดาดาไปแล้ว
เปลี่ยนหัวไหมเนี่ยอะไรวะเนี่ยใส่อะไรหนังเค็ม
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะขึ้นภูทับเบิกนะครับผม
<laughs> พี่สุก
ฝั่งภูพระนะครับเรามาจากด่านซ้ายเราก็ต้องเลี้ยวขวาเข้าตรงนี้
บอล นี่แหละทางที่ไม่ดี
ใช่ ทางดีดีหมดแล้ว
แล้วมึงรู้ได้ไง มึงรู้ได้ไง
อ่ะโถดูมาทุกยี่ห้อ
ไม่ใช่ดูมาถูกปะเนี่ย
ทุกคลิปถูกต้องไปแน่นอน วิ่งไปถึงนาสะอุ้งแล้วเลี้ยวซ้ายแล้วก็ยาวเลย ไป
โหทางภูลมโลเนี่ยเละเทะแน่
ไม่ไม่ไม่มันแค่ตรงทางแรกเนี่ยแดงๆมีแค่นี้แหละ วิวสวยมาก ชาร์จแบตบ้าง ใช่
โอ้
โอ้โห
แต่นี่ก็หัวล้านเยอะเลยนะเนาะ มาทำมาทำแบบการเกษตรแล้ว
สวยมากอะ
มาแต่ก่อนมันคงเขียวแบบนั้นแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยเนาะแล้วก็ทำดูดิ
พอลงก็ลงยาวๆนะครับ
เบาเถอะ
เมื่อสักครู่ก็ขึ้นอย่างเดียวเลย
เขาบอกแต่นี้ทางมันนานแล้วไม่ใช่หรอตรงเนี้ย
อันนี้อันนี้อันนี้ทางมีนานแล้วแต่มันจะมีตรงที่พอ
ตรงจากจากเบิกมาใช่ไหม
จากหมู่บ้านอะ จากหมู่บ้านใช่ อันนี้แหละ
บุญประสบโชค ไปเถอะไปเถอะไม่เอาอะ
เอาไหม สวยนะ
ก็เหมือนกันทุกที่แหละ ขับรถอยู่นี่ มันก็ต้องไปไงไม่ได้
ไม่อะแฟนก็ต้องไปอะผัวอยากไปก็
เนี่ยมันบอกว่าหยุดโอ๊ย
ตามใจผัว
โอ้มันมองไม่เห็นข้างหน้าเลย
สวย
เนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์นี้มันจะมานี่
ขอถ่ายนี่ตรงนี้สวยโหวิวมันงามจริง เส้นใหม่ครับผม
อยากมีเสียงเมียในนี้ไหม เออแล้วมองไม่เห็นข้างบนนะคิดดู
เดี๋ยวก็จบ
มึงอะชะเง้อ ในกล้องมันก็ไม่ชันหรอกโอ้โห
โอ้มามอไซค์เสี่ยวเหมือนกันว่ะ พูดถึงอะดูดิ
รถ
โอ้
กำลังมึงมีพอไหมถามจริง
กำลังพอแต่พูดถึงมันชันเนาะ
โอ้โหมึง
ไม่ไม่มันเป็นหินกรวด
ขับให้ตรงรูหน่อยดิ
อ๋อหมดแล้วหมดแล้ว เอ้ยนี่แต่เขาทำนี่
อืมพูดว่า เบียดกันไม่ได้
อ๋อนี่เขากำลังสร้างเสาอยู่เรื่อยๆเอ้ยราว
อืม
โอ้โห
อะไรน่ากลัว
โอ้โหถ่ายข้างหน่อยครับ
สวยอ่ะ
สุดยอดมากเลย สุดจัด
อุ้ยไปเถอะพ่อ อุ้ยเขาทำไฟด้วยว่ะ
โอ้โหวิวงามมากจ้า ดูดิ
เบาเบาเขาต้องหลบรถตู้ เอาเขารถตู้เข้าว่ะ รอดลมได้วะไม่มีลมเลย เอารถตู้
ฟางฉันว่าไปทางนี้ใกล้นะ
แล้วเขาจะรอดตรงไหนรอด
โอ้ว้าว วิวสวยงามมากๆ หมอกกำลังจะปิดแล้วครับผม โอ้เหนือเมฆครับทุกคน เส้นทางระหว่างขึ้นจากทางบ้านนาสะอุ้งไปวัดป่าพุทธเบิกนะครับโอ้โห เหนือเมฆอ่ะเหนือเมฆเหนือหมอกอ่ะ ว้าว เหนือเมฆครับโอ้โหเทียบเท่าเมฆเลยอ่ะ ดูทะเลหมอก หมอกฟุ้ง สวยงาม
ไหนวะ คนนั้นคือใครอ่ะ อ้าวทำไมอ่ะเขาจอดทำไมอ่ะ
อันนี้เป็น ระหว่างทางเดินขึ้นวัดป่าพุทธเบิกนะไอเกลมีอะไรบ้างเนี่ย พญานาคและพญาอะไรอีก มีสิงห์มีม้า อุ้ยมีสิงโตด้วย นู่นนะข้างในซ้ายมือ
ทำไมปาก ปากปากตัวนี้เป็นแบบ
เกลนี่ปากเป็นช้าง
รถรถคันใหญ่มาก
เกลปากเป็นช้างด้วย
เร็วเร็วรถคันใหญ่มาก
ตัวอะไรกันแน่เกลหลบข้างในลูก เนี่ย ไปดูรูปพี่จองนี่ไงนี่ไงรูปนี่พี่จองนี่ไง นี่ไงพี่จอง นี่เรานอนที่พั เดี๋ยวพี่จองคันแลนเลยนะครับ แต่คนละห้องนะ นี่ห้องพี่จอง พี่คันแลนอีกห้อง ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนนะคะ
ภูทับเบิก
ไหนอยู่พี่พี่ทำไงหนูทำอะไรนะ กึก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 โอ้โหทำไมหูมันดิ้นได้ด้วย <laughs> ไหนพาไปดูหมอกหน่อยสิ
อะไรอ่ะ
เนี่ยหมอกข้างหน้าเนี่ยทะเลหมอก สวยไหมคะ
สวยมาก
สวย
จะเล่นได้ไหมอ่ะ
วันนี้เรานอนกันที่เดียวกับพี่จองคันแลนเลยใช่ไหมคะ
โอเค
แต่ว่าไม่ใช่ห้องพี่จองนะ เรานอนอีกห้องหนึ่ง นี่ สวยมากเลย มีหมอกให้ดูทั้งวันเลยครับ ไปะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะน้องเกวลินคะ ที่ไหนเนี่ยที่เรามา
ภูทับเบิก
เออภูทับเบิก ครับ
อุ้ยมีมาม่าด้วยอ่ะ ขอเปลี่ยนได้ไหมเป็นเป็นรสที่ติดเค็มแล้ว ไอ้กระดาษเปียกมันก็
บรรยากาศยามเย็นครับผม โอ้ยยามกลางคืน เวลาสองทุ่มครับ นี่ดูดาวมาเรียงกันครับผม สวยงามแค่ไหน ตึง ตึง รอดู นี่ อย่างสวย
เออเดี๋ยวไอ้แมลงอะตามไปไอ้เนี่ย
วิวดีมาก ลมเย็นหนาวมากเลยตอนเนี้ย
เช็ดมือเลย
เกล
พ่อบอยเช็ดมือให้มัน
Good morning นะครับน้องเกล ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ ภูอะไร
ภูทับเบิก
นี่คืออะไรคะที่ด้านหลังหนูคืออะไรคะ ทะเล
หมอก
ทะเลหมอกสวยมากๆเลย วันนี้เป็นเวลาตีห้าสี่สิบสี่นาที โอ้โห เช้านี้ ทะเลหมอกสวยมาก
ร้อน
แม่ปางขา มากับดวงไหมคะ รอบนี้
มันก็มาทุกวันอะ
ฝนไม่ตกอ่ะ แต่มีหมอก ก็เลยนึกว่าจะไม่มีแล้ว เห็นลม โอ้โห นู่นก็หมอกนั่นน่ะ พระอาทิตย์แสงเช้าเร็วมากเลย ขนาดตั้งตีห้ากว่ายังไม่ทันเลย ส้มๆหายไปแล้ว เริ่มหายแล้ว ตอนแรกมันส้มกว่านี้เยอะมากเลย ตอนที่ตื่นมาแป๊บเดียว โอ้ Good morning เลยครับทุกท่าน
มองจากตรงนี้ก็สวยแล้ว
สวยจริงๆ ไม่ต้องไปที่ไหนเลย
นี่ถ่ายจากตรงนี้ดิ
ที่พักอะไรนะ วิมานหมอก
ปวดฉี่
ดีมากอ่ะ สุดว้าว แน่นๆอมนิ่งๆ สงสัยจะอยู่ยาวนะหมอกสันฉาน เดี๋ยวดูซิว่าอยู่ถึงกี่โมงนะครับ ตอนนี้ยังไม่หกโมงเลย มีรอยฟุ้งขึ้นมาข้างบนกว่าเดิมอีกครับ นี่ ชื่นใจไหมจ๊ะ ทะเลหมอก
เนี่ยมันยังฟุ้งอยู่ถ้าเป็นหนาๆมันจะสวย
สวยงามครับ Good morning อีกแล้วครับอากูตื่นแล้วครับอากูเรียกบอกให้พ่อหรือเปล่าครับวันนี้ทริปนี้
พี่เกลต่างหากเยอะเยอะเยอะ
น้อง พี่เกลเย่ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับพี่เกล
เธอเบิก
ที่ด้านหลังของเราคืออะไรคะ
หมอก
สวยมาก
นู่นตรงนู้นก็มีบางฝั่งนั้น
ถ้าเราอยู่บนฟ้าเราจะเห็นทะเลหมอก เราจะดวงดี
ใช่ไหม ดวงดีไอ้
เมื่อกี้พระบอกอยู่ทำไมอะ
เก่งมากคำพูดเก่งมากเลย เราดวงดีใช่ไหมเราเลยเห็นทะเลหมอกวันนี้ โอ้ว้าว
ฝั่งนู้นก็มีนะมิน ซูมใจซูม ไอ้ตรงที่หนาๆมันอยู่ไกลไกลไอ้ที่ลอยๆเนี่ยมันก็ นี่ไงเว้นแทรกเขา กูจอด เมื่อคืนน่ะร้องร้องแบบว่าหาตรงก็แบบว่า
เป็นพี่ขอใจดี พ่ออยากกินช็อกโกแลตก่อน
แน่นอน
ระหว่างทางลงภูทับเบิกครับ
แม่คุณเล่นของหนู
แบตเต็มเปี่ยมตลอดทาง
นอนเล่นของหนูด้วย
แต่เครื่องก็ยังมีติดเป็นระยะระยะนะ เหมือนติดมาปั๊มลมเบรก
ปิดยากอ่ะ ปิดไม่ได้ ไปเยอะมาก เลยยังเนี่ย ไอ เอา พี่กู๊ดโอ้โหผมผิวไหวดังสายฝน
ให้ตัวปูอยู่ไหน แสดงน้องแพ้อยู่นี่ อ้าวแพ้มาหาเราแล้วครับ เกลมาเดินมาดิ เดินมาเดินมาเดินมาเดินตามมา ไม่ต้องให้อาหารแล้ว
นี่ไงเดินเดินไปเอาอาหารมาให้มันดิ เอาอาหารมาล่อมันดิ เอาวางลูกไปถือดิ เอาวางลูกไปถือ เกลวิ่งไปซื้อเกลวิ่งไปซื้อกระถินมาไปเอา
พ่อพ่อหนูไปเจอกระถิ่น
มีขี้บ้างไม่มีตรงนี้ไม่มี
อ่านี่มาให้แม่เร็วอยู่ในนี้มา
ไปอยู่แม่เร็ว
มาอยู่กับแม่เร็ว
ไม่หนูอยากอยู่กับพ่อหนู
กูดครับ
เกลมากินนะ
กูด
ไม่เอาข้าวปาก เกลน้ำเป๊ปซี่ สั่งชมพูนี่แหละไม่มี หนึ่งไป
ไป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 
ปล่อยเกลปล่อย
มานี่มา
มันจะมีไหมถ้าไม่มีมันก็อยู่ข้างล่าง
มามานี่จับนี่จับนี่จับไว้นะ
จับไว้แล้วเกลก็เดินมาหาแม่
จับไว้จับไว้จับไว้นี่ก่อน ห้ามปล่อยนะ ห้ามปล่อย
อุ้ย เกลก็เดินมาหาแม่
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป โอ้เห็นป่ะเห็นป่ะวะ
เห็น เกลมองหันมองได้ลูก
ไปวิ่งคนเดียววิ่งระวังระวังนะมือมือ มือระวังนะ โอ้โห วิ่งกลับมา
ต้องปล่อยเลย ปล่อยเลย ปล่อยดิ บอยถบมาไม่เห็น
ฝั่งนี้ แก้ว มีแพ้เหมือนกันเหรอ
แต่ว่าที่ก่อนฝั่งนู้นที่เราไปดูแกะกันใช่ปะ แต่ฝั่งนี้สวยนะ ยังเขียวอยู่นะ
สำหรับวันนี้ขอจบทริปสามวันสองคืน เลยเพชรบูรณ์จบท้ายด้วยเขื่อนป่าสักอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีเล็กไปกันต่อนะคะวันหลัง สวัสดีค่ะเกลสวัสดีนะ